วันนี้บรรยากาศพาไปคุณผู้ชายบอกว่าป่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวพะนะ บ่รู้ว่าจะไปหยัง ลุ้นๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องไปทุกผู้ทุกคน วันนี้มาเจอออนนี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่า ขับรถไปข้างนอกกันจ้ะ เลี้ยวซ้ายไปที่ทำงาน เลี้ยวขวาเข้าในเมือง มื้อนี้ บรรยากาศดีดี หลังจากฝนตกรินมาเกือบเป็นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ผู้ชายบอกว่า เออ ที่ตรงหนึ่งเธอยังบ่ทันได้เคยไป เดี๋ยวสิพาไปนำเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปพะนะ ถามว่าไปไสกันก็บ่บอก ลุ้นลุ้น ดีใจเบิด ว่าจักแม่นพาไปหยัง มาลุ้นมาอันนี้นำกันเนาะค่ะเนาะ ข้างหน้านี่ก็เป็นสนามบินเนาะค่ะ เอ่อ เบิ่งสิเลี้ยวรถไปไส อ้าว เลี้ยวขวาอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยวขวานี่ก็คือไปในเมืองเนาะค่ะเนาะ <laughs> อ่า เลี้ยวขวานี่ไปในเมือง ใน เข้าในเมือง พาไปหยังน้อ มาเด้อค่ะ มานั่งไปนำกัน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง ตรงข้างหน้านี่ก็เป็น เอ่อ สนามกีฬาเนาะค่ะ สำหรับมัน อ่า อิหยังก็ล่ะ เทนนิส แล้วก็ฟุตบอลเนาะ อืม อ้าว มาตรงนี้ ฮะ เลี้ยวซ้ายอีกแล้ว เออ อาจสิพาไปซื้อของบ่เนาะ บ่ได้พาเข้าไปเที่ยวในเมือง ในตัวเมืองใหญ่ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นสถาน เป็นที่ อ่า ช้อปปิ้งหลายๆอย่าง มีห้างหลายๆอันคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นนั่น พวกเสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องนอน อุปกรณ์หลายๆอย่าง ห้างหลายห้างอยู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ลุ้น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 ว่าสิพาเขาไปบ่ เอา บ่เลี้ยวเด้อค่ะพี่น้อง หมดแล้วจ้ะ บ่เลี้ยว บ่เลี้ยว สิพาไปไสน้องานนี้ พวกขายของ ใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ เลาะริมทะเลแล้วบาดนี้ มาเบิ่งน้ำทะเลสวยๆ หม้องนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งของอั่น อ่า สนามบินเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เขาก็สิเล่นพวกเซิร์ฟพวกไอ้กระดานโต้คลื่นกันจ้ะ อืม ตรงนั้นก็สิเป็นรันเวย์ของอั่นสนามบินเนาะ อีก ด้านหนึ่ง ก็เลยว่าถามว่าสิพาไปไส เออ เดี๋ยวพาไป พะนะ ขับรถกินลมไปเรื่อยๆพี่น้อง วันนี้ก็ ประไป เกือบชั่วโมงแล้ว ที่นั่งรถยังมีต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย เลาะริมทะเล ก็มาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิพาไปไสอิหยังเนาะ ที่แน่ๆก็ บอกแล้วก็บ่เข้าใจคือเก่าก็เลยพาไปเบิ่งหม้อง <laughs> พาไปเบิ่งหม้องอั่นให้มันรู้สิได้ ตอบ เพราะว่าจ่มกับเพิ่นว่า ไอ้บ่ทัน หลายมื้อแล้วบ่มีวิดีโอลงให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยพามา เข้ากับบรรยากาศมื้อนี้ แต่ ช่วงบ่ายก็อาจสิมี อั่น ครึ้มๆฝนตกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อาจสิฝนสิบ่ตกก็ อาจสิเป็นครึ้มๆแต่ว่า มีแดด แหน่มื้อนี้ก็หนาวเด้อค่ะ ชมวิวนำ ข้างทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิพาไปไส ยังบ่ทันได้ถึงเป้าหมายเด้อค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็เจ้าของก็บ่ทันได้ อั่น บ่ทันได้เคยมาจักเทื่อเนาะค่ะ เขาเรียกว่า Bay of Wellington นะคะ บ้านคนก็เลาะริมทะเลมา ยาวมาจนฮอดพี้ล่ะค่ะ จนอันนี้ มาฮอดหม้องนี้พี่น้องเอ๋ย ขอหยุดรถ นกอิหยังมาหลายกะเดี้ย เป็นร้อยเป็นพัน โอ้ย อยู่กลาง อยู่น้ำก็มี แต่ว่ามันอยู่กะ อยู่กลางน้ำกับ อั่น ลอย ลอยอยู่กลางน้ำมันก็หลายอยู่เนาะ แต่ว่ามันจับภาพบ่ได้เนาะ มันอันนี้ เทิงออกนอกรถแล้วมัน มันมีลม มีอันนี้จักหน่อยเนาะค่ะ ก็เลยได้แค่ภาพ
เยอะมากเลย
แบบนี้มาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ เสียงลมก็อาจสิแรงแหน่จักหน่อยเด้อ อาบแดดนะวันนี้ หลายคัก มื้อนี้มัน เอ อากาศดีดี เพิ่นก็เลยออกมา อั่น อั่น อาบแดดกันเนาะค่ะ อาจสิสั่น <laughs> มือกล้องสั่นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ออกมาข้างนอกรถแล้ว ใส่เสื้อบางบางมันเลยเย็น
เยอะ
อืม หลายคักเด้อพี่น้อง เพิ่นก็คือสิหนาวคักแหละ มื้อนี้ ตรงนี้อะ เขาก็อาจสิมีปลามีหยังเนาะ หลายเพิ่นก็เลย มาจอบท่ากินแล้วก็มาอาบแดดพร้อม หม้องนี้คนบ่ได้มาเฮ็ดอิหยัง บ่ได้มา อั่น อั่น เล่นกีฬาเนาะ ส่วนมากเก็บปลาเก็บหอยกิน เพิ่นก็เลยมาอยู่นี่หลาย ออนซอนคัก ก็เลยได้เก็บภาพมาให้เพื่อนเพื่อนได้เบิ่ง แต่ว่ามืออาจสิสั่นบ่ได้ถือกล้อง ขากล้องมานำเนาะค่ะเนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หลายคักนำโขดหิน นำน้ำก็มี นำน้ำมองด้วยตาเปล่าเห็น แต่ว่าในกล้องมันบ่เห็นเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย อยากให้ได้ ได้เห็นนี่ นี่ ตรงนี้หลายค่ะ คิดว่ามากกว่าร้อยอยู่ดอก แล้วก็มาถึงหม้องสุดท้าย สุดท้ายสุดของถนนเนาะค่ะ เพิ่นได้บอก เพิ่นเลยเฉลยว่า ทีแรกว่าสิพาไปเบิ่ง อั่น Red Rock พะนะ สองก้อน ไปทางพู้นล่ะพู้น แต่ว่ารถมันรถน้อย และอีกอย่างมื้อนี้น้ำมันก็บ่ได้เติม เหลือน้ำมันขีดเดียว ก็เลยบ่ได้ไป เขาก็เลยบอกว่าจะพาไปตรงนู้นละพู้นละ ทางพู้นเลยไปอีกประมาณสองสามกิโลเนาะค่ะ แต่ไปได้สำหรับรถคันใหญ่ four wheel เท่านั้น เจ้าของรถคันน้อยน้ำมันบ่มีจบ